แป๊บพูดใหม่
วันนี้ เอ่อมาเลยนะวันนี้ผมจะมา รีวิวการ์ดคุกกี้รันนะฮะคุกกี้รันรีวิวเอฟเฟกต์อย่างเดียวนะฮะ
ดูข้างหลังด้วยดูหน้าตา
นี่ฮะข้างหลังนี่มันจะเป็นภาพของกุ๊กคุกกี้รันเกาหลี ลีลีนะ
อ่า
อ่ะมาเลยนะ นี่คือการ์ดเลเวลตอนตอนแรกอันนี้เป็นการ์ดเลเวลหนึ่งตอนแรกเราจะซื้อมาเป็นการ์ดเลเวลหนึ่งใช่ไหมฮะก็เกรด S
มันจะมีเกมด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเกมคุกกี้รันเกาหลีนะฮะก็มีไทยก็มีนะ ในไลน์นะอันนี้ก็คือ ไอเฟกของตัวนี้ก็คือ แล้วมันเอาไว้แล้วมันเอาไว้แจกคะแนนนะ คือคือตอนที่เราเจอหลุมเนี่ยเยอะๆเนี่ยแล้วเราใช้ตรงนี้แล้วเราแล้วมันจะใช้เอฟเฟกต์แล้วเราจะเดินข้ามไปได้อย่างไงอย่างง่ายๆครับ
ครับ
แล้วคือตัวนี้ก็ คุณต้องเสี่ยงดวงเอานะฮะ
ตัวเพชรล่ะครับ ตัวเพชรอะครับที่เป็นสัตว์เลี้ยงอะครับ
ให้ผมบอกไปแล้วครับ
อ๋อบอกไปแล้วใช่ไหมครับตัวเทียนใช่ไหมครับ อ่าเดี๋ยวตาต่อไปผมนะครับอ่ะ
เหมือนครับ
นี่นะครับก็คือคุกกี้โจรสลัดนะครับ ข้างหลังก็เหมือนที่ไอ้นั่นบอกนะครับ นี่ครับคุกกี้โจรสลัดมันก็หน้าตาเป็นแบบนี้ครับดูครับ
หน้าตาเท่มาก
อ่าแล้วมันจะมีสัตว์เลี้ยงเป็นลูกระเบิดใช่ไหมครับ
ลูกระเบิดมา
ตอนซื้อมามันจะเลเวลหนึ่งใช่ไหมครับ
ลูกลูก ครับ
อ่ามาดูกันเลยนะครับความสามารถของมันก็คือคุกกี้โจรสลัด
มึงเคยเล่นจนสลัดหรอ
คุกกี้โจรสลัดนะครับเมื่อตายแล้วจะอยู่ในสถานะวิญญาณนะครับสามารถวิ่งเก็บของและ และทะลุสิ่งกีดขวางได้ระยะเวลาหนึ่งเมื่ออัปเกรดจนเต็มจะได้สมบัติมานะครับรองเท้าบูท คืนชีพของคุกกี้นะครับโจรสลัดความสามารถคืนชีพได้หนึ่งครั้งพลัง ยี่สิบถึงสามสิบ ครับนี่นะครับพลังของมัน สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด เมื่ออัพเต็มแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
อ่า
แล้วเราลองเรามาดูตอนระเบิดเลยฮะ
ตัวระเบิดก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ
ระเบิดนี่มันช่วยเอฟเฟกต์ก็อยู่นิ่งๆกันอยู่นิ่งๆก่อน นั่งก่อนนั่งก่อน ห้ามทำอะไรทั้งสิ้นห้ามพูดพูดแล้วอัดคลิปอยู่
นี่ ตัวระเบิดมันจะระเบิดใช่ไหมครับ
ฮะตัวระเบิดมันทำอะไรคือสิ่งกีดขวางให้ดู ต่อไปฮะเอาไปตามผมนะ
อ่า เบิดสิ่ง
นี่ฮะอันนี้คือเป็นร่างที่สองของกุ๊กกุ๊กจิ้งจอกเก้าหางนะฮะ จริงแล้วจริงแล้วจำจริงแล้วไม่แค่นี้เฮ้ยเงียบเงียบ
มันมันเอาหาจิ้งจอกพอเราเล่น นี่ครับ
เนี่ย นี่คือร่างแรกนี่คือร่างที่สอง อันนี้คือจิ้งจอกเก้าหางนะนี่คือตอนที่มันแปลงร่างแต่ว่า
โอ้
อย่าง อุ้ย อยู่ แต่ว่า
หนึ่งสอง
เอ้ยอย่าเงียบเงียบดิ
เออก็ได้เอาไป
จุกอะไรออกจากบ้านเนี่ย ไอ้นะ อันนี้ฮะอันนี้มันก็มีเอฟเฟกต์ฮะอันนี้อ่ะผมบอกเขาคุณจะบอกให้ก็ได้ อ่าตอนคือคือตอนที่เราเริ่มต้นมาเนี่ยพวกเราก็เล่นเกมมาเนี่ยฮะก็คือตอนที่เราเล่นมาฮะ ก็คือตอนนี้จะเป็นร่างแรกก่อนเลย อันนี้คือคือแล้วแล้วมันจะกลายเป็นร่างเป็นมนุษย์ร่างที่สองนะ
นี่ร่างร่างแรกอันนี้ร่างสอง
ไม่ใช่
อ่า มาดูตัวต่อไปนะครับ
และคือเอฟเฟกต์มันก็คือ ตอนนี้มันจะกระโดดสูงนะฮะก็คือตัวนี้มันจะเจมันจะเสกเยลลี่ให้
ถ้า
อันนี้อันนี้มันจะเสกเยลลี่อันดับหนึ่งให้เป็นหมีเลย
หมีสีอะไรครับ
มีสีแดงมีสีชมพูสีเหลือง
ชมพู
มันจะมันจะเป็นหัวใจนะครับ โอเคนะ
ก็คือก็คือไอ้นี่มัน